ใครที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ She-Hulk episode ที่ สอง นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและก็ Easter Egg ที่เกิดขึ้นในซีรีส์ She-Hulk episode ที่ สอง ครับ กับชื่อตอนที่มีชื่อว่ากฎหมายยอดมนุษย์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้เปิดเผยปมใหม่ รวมถึงความเชื่อมโยงต่างๆ มากมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวใน comic และก็ใน เอ็ม ซี ยู ที่ผ่านมาครับ ซึ่งจะมีประเด็นและความเชื่อมโยงอะไรสำคัญบ้างนั้น ติดตามคลิปนี้ครับ มาที่ประเด็นแรกครับ จากการที่เราเห็นสำนักข่าวต่างๆ มากมาย มีการนำเสนอเรื่องราวของ Titania นะครับ ซึ่งจากเรื่องราวก็ทำให้เราได้ทราบว่าเธอนั้นเป็นซูเปอร์อินฟลูเอนเซอร์ครับ หรือเป็นผู้มีอิทธิพลมากๆในเรื่องราวของ She-Hulk และในโลกของความเป็นจริงเนี่ย Titania ก็มีบัญชีทวิตเตอร์เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ที่ปกทวิตเตอร์ก็เป็นรูปเธอยืนอยู่ข้างๆกับป้ายที่เขียนว่า Super Hero Need a Super Lawyer ครับ และก็มีการพ่นสีสเปรย์เป็นชื่อของเธอทับตัวอักษรดังกล่าวนี้นะครับ ที่ปกทวิตเตอร์ก็ระบุว่าเธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ไอคอน Global Lifestyle Brand หรือผู้ทรงอิทธิพล และก็เป็นตัวอย่างรวมถึงเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์ระดับโลกนะครับ ซึ่งสรุปง่ายๆก็คือเธอเป็นคนดังคนหนึ่งในเรื่องราวของ She-Hulk นั่นเองครับ ต่อมาก็คือจากเรื่องราวเนี่ยเราจะเห็นมีการรายงานข่าวต่างๆ จากสำนักข่าวต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น เค พี วี เค Action News หรือ เค แซด วาย โอ นะครับ ซึ่งสำนักข่าว เค แซด วาย โอ เคยปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp ที่เคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับสกอตแลงในการที่เขากลายมาเป็น Giant Man โดยจะมีสำนักข่าวหนึ่งครับที่เป็น Los Angeles News เนี่ยก็เป็นการเชื่อมโยงกับช่องข่าวในหนังเรื่อง Iron Man ภาคที่ สาม ซึ่งโทนสีของโลโก้ข่าวนั้นก็มีความคล้ายคลึงกันครับ นอกจากนี้นะครับผู้ประกาศข่าวที่ชื่อว่าโจวาน่า ราร่า จอห์น เกรกอรี รวมถึงเรเชล บราวน์เนี่ยทั้ง สาม คนก็เป็นผู้ประกาศข่าวจริงๆ ของช่อง เอ บี ซี เซเว่น ในลอสแองเจลิสนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็มีฉากหนึ่งที่ผู้รายงานข่าวทำให้ชื่อของฮักในแบบของเจนถูกเรียกว่า She-Hulk
แบบชีเป็นฮักอะเป็น She-Hulk เหรอ ตามนั้นเลย
ซึ่งก็ทำให้อัคระย้อนนึกถึงใน อี พี แรกครับ ที่ Smart Hulk ได้บอกว่าเราไม่สามารถกำหนดชื่อของฮีโร่เราได้
นายกลับเป็นฮักอีก
Smart Hulk เออฉันไม่ได้ตั้งเอง คือแบบบางทีฮีโร่ก็เลือกสมญาเองไม่ได้นะ
นั่นก็หมายความว่าสังคมส่วนใหญ่มักกำหนดชื่อต่างๆให้กับเหล่าฮีโร่นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นฉากที่บาร์กันบ้างนะครับ ซึ่งบาร์ก็มีสัญลักษณ์ของตราชั่ง ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ และก็ชื่อของบาร์เนี่ยก็เป็นการเล่นคำให้ตรงกับคำว่า Legal Lase ครับ ที่แปลว่าภาษากฎหมายหรือภาษาทางการตามกฎตรรกะที่แตกต่างจากภาษาทั่วไปของคนเรานั่นเอง ซึ่งในฉากนี้ก็เป็นเหมือนกับใน comic ครับ ที่ She-Hulk เนี่ยได้ไปนั่งอยู่ที่บาร์ และก่อนที่นิกกี้กับเจนจะเข้าไปในบาร์นะครับ นิกกี้ก็ได้บอกชื่อของ She-Hulk มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นสาวฮัก หนูฮัก She-Hulk
สาวฮักหนูฮักจีฮักเอาหน้าฉัน <laughs> ตามคำเรียกร้องเลย
แน่นอนครับใน comic เจนนิเฟอร์เคยถูกเรียกว่า Chic Hulk รวมถึง Girly Hulk ด้วยครับ ซึ่งจากเรื่องราวเมื่อเจนได้เข้าไปในบาร์นะครับทุกคนก็ต่างเรียกเธอว่า She-Hulk ตามที่สำนักข่าวได้รายงานเธอนั่นเองครับประเด็นต่อมานะครับในระหว่างที่เธอได้เข้าไปในบาร์นั้น เพลงประกอบที่ชื่อว่า Stop This Flame ของ Celeste ศิลปินชาวอเมริกันอังกฤษก็ดังขึ้นครับ ซึ่งอัลบั้มของ Celeste นี้นะครับเคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Brit Award ในปี สองพันหนึ่ง ในสาขา Album of the Year แล้วก็สาขาศิลปินเดี่ยวหญิงยอดเยี่ยมด้วยครับ ซึ่งในเรื่องราวณตอนนี้ก็ไม่มีใครสามารถหยุดกระแสของ She-Hulk ได้อีกแล้วครับ ตามชื่อเพลงเลยนะครับว่า Stop This Flame นั่นเอง ต่อมาครับดูเหมือนว่าเจนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบการที่เธอเป็นซูเปอร์ฮีโร่เท่าไหร่ครับ จากการที่หลายๆคนได้จ้องมองเธอในขณะนี้ นั่นอาจจะเป็นชะตากรรมต่อไปที่บรูซแบนเนอร์เคยบอกกับเจนเอาไว้นะครับว่าเมื่อเจนได้เป็นฮักแล้วเนี่ยชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งในระหว่างที่เจนกับนิกกี้ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการเป็นฮีโร่ของคนอื่นๆนั้น เธอก็พูดถึงประเด็นว่าเธอก็ไม่ได้กู้เงินมามากมาย เพื่อที่จะเตรียมตัวมาเป็นฮีโร่ ซึ่งนั่นมันก็เป็นสำหรับเศรษฐีคนหลงตัวเองและก็พวกเด็กกำพร้าตอนโตนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่เจนพูดเปรียบเทียบมาทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงสตีฟโรเจอร์ Tony Stark และก็ธอร์ก็เป็นได้ครับ และนอกจากนี้นะครับ เธอก็ได้มีการอ้างถึงสวัสดิการของเหล่าฮีโร่ครับ
Avengers มีประกันสุขภาพไหมเนี่ย
คิดว่า
สิทธิ์ลาคลอดล่ะ เงินบำนาญ นี่ได้เงินหรือเปล่าก่อน
ใน เอ็ม ซี ยู นะครับ ซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier เนี่ย ในฉากที่แซมได้ไปขอกู้เงินกับน้องสาว ที่แผนกสินเชื่อของเมือง ซึ่งก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการที่ฮีโร่ได้รับครับ
มันมีกองทุนสำหรับฮีโร่ไหม หรือว่าสตาร์กจ่ายค่าจ้างให้
แน่นอนครับใน comic นั้น พวกเหล่า Avengers ดูเหมือนจะได้รับสวัสดิการพวกนี้ตามที่เจนได้พูดเอาไว้มาทั้งหมดนะครับ แต่ใน เอ็ม ซี ยู สวัสดิการของเหล่าฮีโร่ก็ยังไม่มีความชัดเจนครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นคนของรัฐบาล ก็อาจจะมีสัญญาตรงกับรัฐบาลของประเทศ อย่างเช่นแซมวิลสัน สตีฟโรเจอร์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นอิสระจากหน่วยงานอื่นครับ หรือเป็นฮีโร่จากประเทศอื่น อย่างเช่น T'Challa ที่มาจากวากันดา หรือ Tony Stark ที่เป็นคนรวยอยู่แล้วนะครับ หรือแม้แต่วิชั่นเองเนี่ยก็เป็นหุ่นยนต์ที่ไม่ต้องการสวัสดิการอะไรครับ ประเด็นต่อมาครับ ฉากที่เจ้านายของเจนเข้ามาพูดคุยกับเธอ ว่าการที่เธอเป็นฮักนั้นทำให้เสียรูปคดีนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุให้เธอนั้นต้องถูกไล่ออกจากหน่วยงานครับ ซึ่งขณะที่เธอกลายร่างเป็นคนปกตินั้นเนี่ยทำให้เธอมีลักษณะที่เมาทันที เนื่องจากการเผาผลาญในร่างกายของฮักกับร่างกายของคนปกตินั้นมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ เพราะตอนที่เธอเป็นฮักนั้น เธออาจจะไม่เมาหรือเมายากมากๆนะครับ เพราะว่าการเผาผลาญแอลกอฮอล์นั้นดีกว่า
ร่างกายของเราเผาผลาญแอลกอฮอล์ได้ในอัตราที่เร็วอย่างเหลือเชื่อ พวกเราสามารถดื่มได้เป็นถังโดยที่ไม่เมา
ซึ่งใน comic She-Hulk ตอนที่ หนึ่ง ในปี สองพันสี่ เนี่ย เธอก็ได้ถูกไล่ออกเช่นเดียวกัน จากสาเหตุที่เธอนั้นเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ รวมถึงฉากที่เธอนั้นกลายร่างเป็นคนปกติ และก็มีอาการเมา ก็ถอดแบบมาจากใน comic เหมือนกันอีกด้วยนั่นเองครับ จากนั้นเนี่ยก็เป็นภาพที่ตัดไปที่ฉากโลโก้ของซีรีส์ She-Hulk ครับ ซึ่งคำว่า Attorney at Law เนี่ยมีการเปลี่ยนเป็น Attorney for Hire ครับ ก็คือเปลี่ยนจากทนายความในกฎหมาย เป็นทนายความเพื่อจ้างนั่นเองครับ จากนั้นเนี่ยหลังจากที่เธอโดนไล่ออกแล้วเนี่ยก็ไม่มีหน่วยงานไหนเลยครับ ที่จะรับเธอเข้าทำงานทำให้เธอนั้นต้องหางานใหม่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งเราได้เห็นหน้าเว็บไซต์ของเธอครับ ในหัวข้อ สิบ งานนอกเวลาสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ย โดยหน้าเว็บไซต์นี้นะครับก็มี Easter egg เยอะมากเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นที่หัวข้อเมนูครับ มีคำว่า Find Ant-Man น่าจะเป็นหัวข้อการหาเบาะแสของ Ant-Man อยู่หรือไม่นะครับ รวมถึงเมนูหัวข้อ Norse Mythology นะครับ หรือตำนาน Norse ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Thor มาโดยตลอด แล้วก็หัวข้อ Avengers ครับ ที่น่าจะเป็นการรวบรวมเรื่องราวของเหล่า Avengers ที่ผ่านมา รวมถึงใน Headline เนี่ยก็มี คิว อาร์ Code ที่สแกนแล้วเนี่ยจะเป็น comic She-Hulk ตอนที่ หนึ่ง ในปี สองพันสี่ ให้อ่านฟรีๆนั่นเองครับ ถัดมาทางด้านขวามือนะครับ จะมีแบนเนอร์โฆษณารูปรองเท้าที่เขียนว่า Iron Man Trees พร้อมกับสัญลักษณ์ของ Arc Reactor ของ Iron Man นั่นเองครับ ถัดลงมาอีกนะครับก็เป็นหัวข้อของ Related Articles ครับ ที่มีหัวข้อของเรื่องราวที่บอกว่าผู้ชายที่ต่อสู้ด้วยกรงเล็บโลหะในบาร์น่าจะเป็นการอ้างถึงตัวละคร X-Men อย่าง Wolverine อย่างแน่นอนครับ แล้วก็ต่อมาข้างล่างนะครับ เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่มีการพูดถึงประเด็นคำถามที่ว่าทำไมรูปปั้นขนาดมหึมาต้องอยู่ที่กลางมหาสมุทรนั่นเป็นการกล่าวถึง Celestial Tiamat ครับ หลังจากที่เรื่องราวของเหล่า Eternal ได้มีการยุติการอุบัติของ Tiamat เพื่อปกป้องให้โลกนั้นไม่ให้ถูกทำลาย ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการพูดถึงการเชื่อมโยงของหนังเรื่อง Eternal ใน เอ็ม ซี ยู จากซีรีส์เรื่องนี้ครับ ฉากต่อมาเนี่ยที่โทรศัพท์ของเจนครับ ในขณะที่ข้อความจากแม่ของเจนส่งมาเตือนเรื่องราวของการที่เธอนั้นต้องไปทานข้าวเย็นกับครอบครัวนะครับวอลเปเปอร์ที่โทรศัพท์ของเธอก็เป็นรูปตูดของกัปตันอเมริกาที่เธอหลงใหลใน อี พี ที่หนึ่ง
คนเซ็กซี่ขนาดนั้น ไม่ควรตายโดยยังซิง
สิ่งที่แปลกของเธอคือหน้า lock screen ของ iPhone ของเธอไม่ยอมปรากฏวันเดือนปีของวันที่ระบุเลยนะครับ ต่อมาครับเมื่อเจนได้พบกับครอบครัวของเธอนะครับ ซึ่งก็มีพ่อและแม่ของเธอครับ Morris Walters ที่แสดงโดยมาร์คลินเบเกอร์รวมถึง Elaine Walters ที่แสดงโดยนักแสดงเคสมาริสเคนเคสซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเคยแสดงหนังที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางกฎหมายมามากมายครับ นอกจากนี้เนี่ยก็มีลุงของเธอครับลุงทักเกอร์ที่แสดงโดยไมเคิลเอชโคลซึ่งในชีวิตจริงเขาก็เป็น acting coach ให้กับซีรีส์ WandaVision หนังเรื่อง Black Widow รวมถึงหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Volume ทู ครับ นอกจากนี้นะครับลูกพี่ลูกน้องของเธออย่าง Ched เนี่ยที่บรูซแบนเนอร์และเจนก็ได้พูดถึงในฉากขับรถใน อี พี ที่ หนึ่ง ก็ได้มาปรากฏตัวแล้วใน อี พี ที่ สอง นะครับ
นายไม่ได้อัจฉริยะคนเดียวในตระกูลนะ
ใช่ใช่ยังมี Ched อีกคนหนึ่ง
ที่แสดงโดยนิโคลัสเซริโร Ched ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการของบริษัท Best Buy ครับ นอกจากนี้ก็มีป้า Melanie ครับ แสดงโดย Candace Rose และสุดท้ายก็คือป้า Rebecca ที่แสดงโดยอลิซาเบธเบกกาซึ่ง Rebecca นี้นะครับอาจจะเป็นแม่ของบรูซแบนเนอร์ตามแบบฉบับใน comic ก็เป็นได้ครับ ต่อมาครับในระหว่างการสนทนาเนี่ยแม่ของเจนก็บอกว่ามีหนุ่มน่ารักคนหนึ่งที่ทำงานที่ร้านกาแฟ ที่แม่ของเธอนั้นได้ไปใช้บริการบ่อยๆ ชื่อยูซุปครับ
มีหนุ่มน่ารักมาก เขาทำงานที่ร้านกาแฟที่แม่ชอบไปเป็นประจำ เขาชื่อยูซุปเขาอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่
ซึ่งชื่อนี้นะครับก็ไปตรงกับชื่อของพ่อของกัมมาลา แต่คิดว่าคงไม่ใช่แน่นอนครับ เพราะว่าแม่ของเธอนั้นบอกว่าอายุน้อยกว่าเจน ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงตัวละคร Yusef Abbas ครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ปรากฏใน comic ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Civil War นะครับ โดยเขาเนี่ยมีฐานะเป็น The Helper มีความชื่นชอบพวกฮีโร่ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้รับพลังวิเศษ ซึ่งพลังของเขาเนี่ยเป็นพลังที่ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนะครับทำได้แค่สามารถสร้างน้ำแข็งในแอ่งน้ำได้ หรือสร้างหมอกเพื่ออำพรางตัวได้ ซึ่งในซีรีส์เนี่ยเหมือนเป็นการใบ้เล็กๆว่าตัวละครตัวนี้อาจจะมาปรากฏในตอนต่อๆไป เพราะว่าแม่ของเจนบอกว่ายูซุปเนี่ยอยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เหมือนกับใน comic เลยนั่นเองครับ จากนั้นเนี่ยพ่อของเจนก็มีการเปิดประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Hawkeye ครับที่สงสัยว่า Hawkeye นั้นเนี่ยได้มีการจัดการกับลูกธนูที่มีการยิงไปแล้วอย่างไรนะครับ
เออนายคนที่ชื่อ Hawkeye น่ะเขาทำยังไงกับลูกธนูที่ยิงออกไปแล้วนะ
พ่อของเธอก็สงสัยว่าคลินได้ไปตามเก็บลูกธนูต่างๆ หลังจากเสร็จภารกิจหรือไม่ ซึ่งจากในเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็น Hawkeye ไปเก็บธนูมาใช้ต่อ หรืออาจจะปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นหน้าที่ขององค์กรอื่นต่อไปนะครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นองค์กร ดี โอ ดี ซี ที่มาจัดการเรื่องราวความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น แต่พ่อของเจนนั้นอาจจะมองว่าเป็นอันตรายได้ ถ้ามีการทิ้งลูกธนูเกลื่อนทิ้งไว้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับแม่ของเจนก็มีการพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยบรูซแบนเนอร์ก็เป็นคนช่วยเหลือหลายพันล้านคนเอาไว้ จากการที่เขาได้ดีดนิ้วให้ทุกคนกลับมาครับ นั่นก็คือการอ้างถึงเหตุการณ์ใน Avengers Endgame ที่ Smart Hulk นั้นได้ดีดนิ้วให้ทุกคนกลับมานั่นเองครับ ต่อมานะครับฉากที่เจนและก็พ่อของเธอมาคุยกันในห้องเก็บของ ถือว่าเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และพ่อของเจนเนี่ยก็บอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตระกูลเราต้องรับมือกับลูกหลานที่เป็นฮักนะ และลูกก็ไม่ได้ไปถล่มเมืองด้วย
ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นการอ้างถึงบรูซแบนเนอร์โดยตรง เพราะลูกหลานหรือญาติของเธอตอนนี้ที่เป็นฮักก็คือ Smart Hulk อย่างบรูซแบนเนอร์นั่นเองนะครับ หรือไม่แน่ก็อาจจะมีลูกหลานคนอื่นๆ ที่เป็นฮักตามมาด้วยก็เป็นได้ แต่ก็ยังไม่ได้มีการนำเสนอเรื่องราวออกมาให้เราได้ทราบนะครับ ต่อมาครับฉากในบาร์ครับก็มีการฉายซีรีส์เรื่อง Ally McBeal นะครับในจอทีวีของบาร์แห่งนั้น ซึ่งใน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยที่ห้องทำงานของเจนนิเฟอร์ก็มีตุ๊กตาหุ่น figure ของ Ally McBeal ปรากฏอยู่ด้วยครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่ปรากฏในซีรีส์ทางทีวีที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมาย แล้วก็เคยฉายมาแล้วที่ช่อง Fox มีทั้งหมด ห้า ซีซั่นจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ตอน ฉายในช่วงปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสอง ครับ ถือว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ทางกฎหมายที่โด่งดังมากๆซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับในขณะที่เจนนั่งเซ็งๆอยู่ที่บาร์เนี่ย Holden Holliway ก็ได้เดินเข้ามาหาเธอครับ แล้วก็ได้มีการเสนองานใหม่ให้กับเจนนะครับ ซึ่งฉากนี้ก็อ้างมาจากฉากใน comic She-Hulk ตอนที่ หนึ่ง ในปี สองพันสี่ อีกครั้งหนึ่งครับ ที่เขานั้นเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาเสนองานให้เจนที่บาร์เหมือนกันครับ เรื่องราวในซีรีส์นั้นเนี่ย Holliway ต้องการให้เจนมาอยู่ที่ GLK/H นะครับ ตามที่เราทราบครับว่าหน่วยงานนี้เป็นสำนักงานกฎหมายในแมนฮัตตันที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายของคนที่มีพลังเหนือมนุษย์ ซึ่ง GLK/H ย่อมาจาก Goodman Lieber Kurtzberg และก็ Holliway โดย Goodman นั้นเป็นการให้เกียรติแก่มาร์ติน กูดแมนผู้ก่อตั้ง Atlas Comics ซึ่งต่อมาคือ Marvel Comics ส่วน Lieber นั้นเป็น last name ของ Stanley Martin Lieber นะครับ หรือปู่สแตนลีย์ของเรานั่นเอง และเคิร์สเบิร์กนั้นก็คือชื่อเต็มๆของแจ็คเกอร์บี้ที่มีชื่อว่าจาคอบเคิร์สเบิร์ก และ Holliway ก็คือทนายความ Holden Holliway ที่ปรากฏอยู่ในเรื่องราวของ comic และก็ในซีรีส์ She-Hulk นั่นเองครับ ประเด็นต่อมานะครับ เมื่อ Holliway บอกกับเจนว่ามีพวกยอดมนุษย์เกิดขึ้นมากมาย จึงเป็นที่มาของการตั้งแผนกกฎหมาย เพื่อช่วยเหลือคดีให้กับคนที่เป็นยอดมนุษย์ขึ้นมาครับ
มีพวกยอดมนุษย์หลุดโลกปรากฏตัวกันออกมาเรื่อยๆ เราก็เลยตั้งแผนกกฎหมายยอดมนุษย์โดยเฉพาะขึ้นมาและผมอยากให้ She-Hulk มาเป็นหน้าตาของแผนก
โดยที่เจนเนี่ยจะต้องอยู่ในร่าง She-Hulk ที่ไม่ใช่ร่างของ jennifer walters มนุษย์ธรรมดานะครับ ดูเหมือนว่าณตอนนี้ เอ็ม ซี ยู จะพยายามจัดการและควบคุมคนที่มีพลังเหนือมนุษย์ ซึ่งจากที่เราทราบครับว่าซีรีส์ Ms.Marvel เป็นเหตุการณ์ที่ต่อมาจากซีรีส์ She-Hulk นะครับ เราจะเห็นองค์กร ดี โอ ดี ซี พยายามตามล่าคนที่มีพลังเหนือมนุษย์ โดยเฉพาะการที่เขาเนี่ยตามล่ากามาลากับคามราน ซึ่งเหตุผลของการที่พวกเขาพยายามตามล่าคนที่มีพลังพวกนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบจุดประสงค์และก็ความแน่ชัดของการกระทำของ ดี โอ ดี ซี นะครับ แต่จากเรื่องราวของ She-Hulk ครับอาจถูกมองว่าบางครั้งพวกมนุษย์ที่มีพลังวิเศษเนี่ยอาจได้รับความไม่เป็นธรรมอยู่ในปัจจุบัน และก็ต้องได้รับการช่วยเหลือตามจุดประสงค์ที่เขาตั้งแผนกนี้ขึ้นมานั่นเองครับ ฉากต่อมานะครับ ในระหว่างที่เจนกำลังเดินตามฮอลลีเวย์ก็มีห้องห้องหนึ่งครับที่มีชายชาวเอเชียคนหนึ่งเดินออกมา และก็จ้องมองเจนด้วยความประหลาดใจ ซึ่งในห้องนั้นเนี่ยก็มี comic ของมาเวลวางเรียงรายเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งใน comic She-Hulk ตอนที่ สอง ในปี สองพันสี่ เนี่ยก็มีฉากหนึ่งที่ในสำนักงาน GLK/H มีห้องใต้ดินครับ ซึ่งห้องใต้ดินนั้นเนี่ยก็มีหนังสือการ์ตูนของ Marvel วางอยู่ในชั้นหนังสือเต็มไปหมดครับ ซึ่งก็เป็นการบอกว่าใน comic นั้นเนี่ยการ์ตูนของ Marvel เป็นแบบอย่างทางกฎหมายในช่วงเวลาต่อจากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเจนได้เข้ามาในห้องทำงานของเธอเนี่ยที่จอทีวีที่ห้องทำงานของเธอก็มีโลโก้ GLK/H ครับ ซึ่งก็เป็นรูปแบบโลโก้ที่มีความเหมือนกับโลโก้ She-Hulk แบบดั้งเดิมหรือแบบแรก ในตอนที่ Marvel Studio มีการปล่อยคลิปโปรโมท First Look ของซีรีส์ She-Hulk นี้เป็นครั้งแรกนั่นเองครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เจนและก็นิกกี้ได้มีการพบกันในห้องทำงานของเธอเนี่ยตัวละคร Pug ก็ได้แสดงตัวออกมาครับซึ่งแสดงโดยนักแสดงจอร์จเซการานะครับใน comic เนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่เคียงข้างเจนนิเฟอร์หลงรักเจนนิเฟอร์และเขาเนี่ยก็คอยสนับสนุนแล้วก็ support เจนนิเฟอร์ในหลายๆเรื่องราวโดยในซีรีส์เรื่องนี้ Pug ก็ได้ถือกระเช้ามาต้อนรับ jennifer walters นะครับเพื่อเป็นการทักทายครั้งแรกซึ่งในกระเช้าเนี่ยก็มีแก้ว mug ที่เหมือนกับแก้วในห้องทำงานของเจนนิเฟอร์สมัยที่เธอนั้นเป็นรองอัยการใน อี พี ที่หนึ่งครับนอกจากนี้ก็มีป้ายของ jennifer walters นะครับที่ด้านล่างของชื่อเธอเนี่ยเขียนคำว่า Superhuman Law Division หรือแผนกของกฎหมายซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองครับรวมถึงแผนที่การเดินทางไปห้องน้ำที่ Pug ที่ทำไว้ให้เธอนะฮะ ต่อมานะครับโฮลิเวย์เนี่ยก็ได้มีการมอบหมายคดีแรกให้กับเจนนิเฟอร์ครับคือการทำทัณฑ์บนให้กับ Emil Bonskey หรือ Abomination ซึ่งเขาเนี่ยเคยทำงานให้กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษของนายพล Thunderbolt Ross นะครับในหนังเรื่อง The Incredible Hulk และก็โดนฉีดเซรุ่ม Super Soldier จนกลายมาเป็น Abomination เพื่อมาต่อต้านฮักตามเรื่องราวที่เราเห็นในปี สองพันแปด นั่นเองครับซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้เขาเนี่ยได้พ่ายแพ้ไปและต่อมาเนี่ยเราก็เห็นเขาได้มีการต่อสู้กับว่องในสังเวียนของ Golden Dagger Club ที่น้องสาวของชางชีได้เป็นเจ้าของอยู่นั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยก็ไม่ได้อยากทำคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับ Emil Bonskey ครับเนื่องจากว่าเธอนั้นมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องราวนี้เพราะว่าบรูซแบนเนอร์เป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอนั่นเองนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ต้องตกลงทำตามคำสั่งของโฮลีเวย์นั่นเองครับ จากนั้นนะครับเราก็ได้เห็นคุก Super Max ขององค์กร ดี โอ ดี ซี หรือ Department of Damage Control ครับซึ่งเคยปรากฏมาแล้วใน อี พี ที่สี่ ของซีรีส์ Miss Marvel นะครับแต่เรื่องราวของซีรีส์ She-Hulk นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนตามไทม์ไลน์ที่ปรากฏขึ้นในหนังของ เอ็ม ซี ยู ครับและองค์กรนี้นะครับก็มีบทบาทสำคัญมาแล้วในหนังเรื่อง Spider-Man Homecoming องค์กร ดี โอ ดี ซี ได้มาขัดจังหวะ Adrian Toomes หรือ Vulture เนี่ยที่เขากำลังเก็บซากจากพวกชิตทูรี่ในเหตุการณ์สงครามนิวยอร์กรวมถึงในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home ครับที่ตัวละคร Agent P. Keary ได้มีการสอบสวนปีเตอร์ปาร์เกอร์และก็คนสนิทของเขาจากเหตุการณ์ที่เราเห็นในเรื่องราวนั้นนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเรื่องราวขององค์กร ดี โอ ดี ซี เนี่ยเริ่มมีบทบาทมากขึ้นใน เอ็ม ซี ยู ในเฟสที่สี่ และอัคระมองว่าในเฟสที่ห้าและก็เฟสที่หกเนี่ยองค์กรนี้จะต้องมีการเปิดเผยอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้เซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะฮะต่อมาครับฉากหนึ่งที่เจนเนี่ยได้ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคุก Super Max ครับที่มาบอกให้เธอนั้นกลายร่างเป็นคนปกติเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ห้ามใช้พลังนั่นเองเราก็จะเห็นโลโก้ของคนที่ทำงานอยู่ที่นี่นะครับตรงที่หมวกรวมถึงตรงที่แขนเสื้อของเขาที่เขียนคำว่า Supermax Federal Penitentiary หรือเรือนจำกลาง Super Max แล้วก็มีตัวอักษรย่อครับ เอฟ บี พี ขีด ซี เอ นั่นก็หมายความว่า Federal Bureau of Prison หรือสำนักงานเรือนจำกลางที่ตั้งอยู่ในแคลิฟอร์เนียครับ ซึ่งโลโก้นี้นะครับ ดูเหมือนกับโลโก้ของ Department of Justice หรือกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐมากๆเลยครับ ต่อมานะครับหลังจากที่ Emil Bonskey ในร่าง Abomination เนี่ยกลับมาจาก Golden Dagger Club ในหนังเรื่องชางชีนะครับหว่องก็ได้มีการเปิดประตูวงแหวน เพื่อพาเขามายังคุกแห่งนี้ เพื่อกลับมาอยู่ในห้องขังดังเดิม ซึ่งในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าทำไมหว่อง จึงต้องพา Abomination ออกไปทำการประลองร่วมกันในหนังเรื่องชางชีนะครับ แต่เราอาจจะได้เห็นคำตอบอย่างชัดเจนใน อี พี หน้าของซีรีส์ She-Hulk ก็เป็นได้ครับ เมื่อเจนนิเฟอร์ได้เจอกับ Emil Bonskey นะครับ สังเกตไหมครับว่าตรงบริเวณคอเสื้อของชุดนักโทษของเขาเนี่ยมีการปรากฏสัญลักษณ์ของ คิว อาร์ Code แต่อัคระเนี่ยไม่สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ ซึ่งถ้าใครสแกนได้เนี่ยช่วยส่งข้อมูลมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์สักนิดนึงนะครับว่ามันคือ คิว อาร์ Code ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั่นเองครับ แน่นอนครับ จากฉากนี้ทำให้เราได้รู้ถึงตัวตนของ Emil Bonskey มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาเป็นคนรัสเซีย โตที่อังกฤษ และก็เคยเป็นหน่วยรบราชนาวีมาก่อน โดยเขาก็ถูกรัฐบาลสหรัฐยืมตัวมาเพื่อมาทำภารกิจในการต่อสู้กับฮัก และเขาก็ได้บอกอีกว่าเขาเนี่ยได้มีเนื้อคู่ทั้งหมด เจ็ด คน ซึ่งจากฉากในตัวอย่างนะครับ เหมือนกับเราจะเห็นผู้หญิง เจ็ด คน ยืนอยู่ข้างห้องกระจก ข้างๆตัวของเจนด้วยครับ การที่เขาทำภารกิจให้กับสหรัฐนั้น เขาหลงนึกว่าตัวเองนั้นอยู่ฝ่ายธรรมะ หรืออยู่ในฝ่ายคนดีนั่นเองนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาต้องมาอยู่ในคุกต่อไป ซึ่งนั่นก็ทำให้เขามองว่ามันไม่มีความยุติธรรมสำหรับตัวเขาเลยครับ
ญาติคุณนั่นแหละกลับถูกเชิดชูให้เป็นพวกฮีโร่แต่ผมถูกขังอยู่นี่ มันยุติธรรมตรงไหนเจน
ดังนั้นเนี่ย Emil Bonskey ต้องการความยุติธรรมนี้ แล้วก็อยากออกไปใช้ชีวิตกับเนื้อคู่ทั้ง เจ็ด คนของเขาแบบปกติตามเดิมนั่นเองครับ ต่อมาครับเมื่อเจนเนี่ยได้กลับมาที่อพาร์ตเมนต์และก็ได้โทรหาบรูซแบนเนอร์ บรูซแบนเนอร์ก็ได้เซฟชื่อของเจนในโทรศัพท์ว่า Fuzzball นะครับ นั่นก็คือคำว่าฟูหย่อยในภาคไทยนั่นเอง ซึ่งคำนี้เนี่ยบรูซมักเรียกเจนตลอดทั้ง อี พี ที่หนึ่งเลยครับ
เจอกันฟูหยอย
โดยหลังจากที่ทั้งคู่ได้คุยกันจบนะครับ เราจะเห็น Smart Hulk อยู่บนยานสื่อสารของชาวสคาครับ ซึ่งใน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยยานลำนี้ลอยอยู่หน้ารถของเจนนิเฟอร์ที่มีบรูซแบนเนอร์นั่งอยู่ และก็ทำให้เจนได้กลายมาเป็น She-Hulk ในเวลาต่อมาเลยครับ แต่จากการที่ฮักได้มาอยู่ในยานลำนี้เนี่ยก็เกิดคำถามปมใหญ่เลยครับว่าฮักเนี่ยได้นั่งยานของชาวสคาไปไหน ไปหาใคร แล้วก็ไปทำอะไรครับ ซึ่งปมนี้นะครับทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยต่างตั้งทฤษฎีครับว่าฮักอาจจะไปหาลูกชายที่ดาวสคาต่อมา ซึ่งเป็นการปูทางกับอนาคตของเรื่องราวของสคานะครับ ที่เป็นลูกชายของฮัก หรือเป็นการปูทางเรื่องราวไปยังหนังเดี่ยว ที่เรียกว่า World War Hulk ที่ก็มีข่าวแว่วมาหนาหูว่า Marvel Studio จะทำโปรเจกต์นี้นะครับ ไม่แน่นะครับ การพูดถึง Planet Hulk ที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย เราอาจจะได้เห็นเรื่องราวของฮักแบบหนังเดี่ยวในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ซึ่งในฉากนี้นะครับ เราจะเห็นของที่อยู่ในยานเนี่ยมีแตรที่ฮักใช้แกล้งเจนนิเฟอร์ในตอนที่หนึ่ง รวมถึงแฟ้มวิจัยของเขาที่เคยให้เจนได้ศึกษา เอาเป็นว่านี่คือคำถามชิ้นใหญ่ที่คาใจมากๆว่าฮักขึ้นยานนี้แล้วไปไหนไปทำอะไร และจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เราต้องติดตามจักรวาลนี้กันต่อไปอีกครั้งหนึ่งแล้วแหละครับ ต่อมาครับดูเหมือนว่าเรื่องราวของฮักกับ Abomination เนี่ย น่าจะลงเอยด้วยดีนะฮะ ที่ Emil Bonskey ได้เขียนจดหมายมาขอโทษบรูซแบนเนอร์รวมถึงบรูซเนี่ยก็ได้บอกเจนอย่างชัดเจนว่าตอนนี้เขาได้กลายเป็นคนอีกคนหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ฉันเองก็เป็นอีกคนหนึ่งแล้วนะ อีกคนจริง ๆ
ซึ่งก็ตีประเด็นได้สองแบบก็คือฮักเนี่ยได้กลายเป็น Smart Hulk ไปแล้ว ที่ไม่ใช่มีความรู้สึกเหมือนมีสองตัวตนในร่างเดียวกันนะฮะ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นการบอกเป็นนัยอย่างชัดเจนว่าการเป็นฮักของ เอ็ม ซี ยู นั้นมีการเปลี่ยนนักแสดงจากเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันตั้งแต่ในหนังเรื่อง The Incredible Hulk ในปี สองพันแปด มาเป็นมาร์ค รัฟฟาโลนะฮะ ซึ่งจากประโยคนี้เนี่ยเป็นการเล่นคำอย่างแยบยลว่าตัวละครตัวนี้คือตัวละครเดียวกัน แต่มีการเปลี่ยนนักแสดงภายหลังตามที่เราทราบกันดีนั่นเองครับ ต่อมาครับในตอนท้ายของเรื่องเนี่ยก็มีการนำเสนอข่าวที่ Abomination นะครับได้อยู่ในแดนประลองกับว่องใน Golden Dagger Club จากหนังเรื่องชางชี ตามที่อัคราได้พูดไว้ข้างต้นครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับอาจจะเป็นประเด็นในโซเชียลที่อาจจะมีผลต่อรูปคดีของ Emil Bonskey ใน อี พี ต่อๆไปครับ แน่นอนครับคลิปหลุดนี้นะครับอาจจะเพิ่งมีคนไปขุดเจอ และหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า Emil Bonskey นั้นหนีออกจากคุกมาได้อย่างไร ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็กลายมาเป็นที่พูดถึงในเหตุการณ์ปัจจุบันของซีรีส์ She-Hulk นั่นเองครับ ซึ่งเราต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าว่องจะเปิดตัวแล้วก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในรูปแบบไหนใน อี พี ที่ สาม ต่อจากนี้อาทิตย์หน้านั่นเองครับ โดยจากฉากข่าวนี้นะครับเราจะเห็นสำนักงานข่าว เค ดี เอ เจ ฮะ ซึ่งถ้าเราเห็นฉากในตัวอย่างเนี่ยที่รถของข่าวสำนักงานเนี้ยก็ปรากฏอยู่ในฉากที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของเธอด้วยครับ สุดท้ายนะครับฉากรูปวาดในเครดิตเนี่ยอาจจะเป็นการบอกเบาะแสตอนต่อไปของซีรีส์ She-Hulk ก็เป็นได้ครับ ซึ่งเราก็จะเห็นภาพฉากที่เจนนิเฟอร์ในร่าง She-Hulk กำลังทำการพิจารณาคดีอยู่นะครับ รวมถึงภาพของเธอและก็นิกกี้นั่งดื่มกันที่บาร์ครับ และก็ภาพที่เธอกับทีมงาน GLK/H ซึ่งประกอบไปด้วยเจน นิกกี้ ฮอลิเวย์ ปัก และก็มอลลี่บรูคนะฮะ ที่แสดงโดยเรนี่เอลิส โกสเบอรี่นั่นเองครับ ซึ่งใน comic นั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นทีมงานหนึ่งในองค์กรนี้นะครับ ซึ่งเธอนั้นเนี่ยเป็นทนายความที่เก่งมากและก็ไม่เคยแพ้คดีไหนเลยครับ แต่เธอนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยลงรอยกับเจนนิเฟอร์เท่าไหร่ครับ เธอดูเป็นคนหญิงร้ายแต่อาจจะใจดี จากนั้นนะครับก็เป็นรูปที่ She-Hulk เนี่ยกำลังช่วยครอบครัวจัดการบ้านฮะ ซึ่งในสถานการณ์ที่คนธรรมดาทำไม่ได้นะครับ เช่น ยกตู้ แบกน้ำ ยกรถ รวมถึงการซ่อมไฟในที่สูงๆ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับในฉาก End Credit ที่ปรากฏขึ้นในซีรีส์ตอนที่สองนี้ด้วยนั่นเองครับ รวมถึงภาพต่อมานะครับ เราก็จะเห็นแผนที่ที่ปักเนี่ยได้มีการเขียนให้เธอเดินทางไปยังห้องน้ำต่างๆได้ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ คือประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและก็ Easter Egg ที่เกิดขึ้นในซีรีส์ She-Hulk episode ที่สองครับ ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ในตอนนี้ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ